เจอทางขาดนะ
เฮ้ยเจอทางขาดเจอทางขาด
พอดีเขาทำ ทำคอสะพานอยู่
เฮ้ย ดูสินี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่น้ำอยู่ตรงนั้น
ระวังรถน้ำนะ
อ๋อให้ไปก่อน โอ้ย แอบเสียวเนี่ย ไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินก็ยังเสียวเลย เฮ้ย เฮ้ย เดินก็ยังเสียวเลย
มันเป็นแถว นี่ มีประตูน้ำนะฮะ มากันแถวเลย อยู่ช่วงทำทำคอนี้พอดีนะทำคอสะพานพอดี ไปไหวไหมลูก ไปได้ไหมเนี่ย ฮะ จะไปทางไหนไปทางนี้เหรอ แล้วเดี๋ยวมา อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวช่วยน้องยกไป
อ่า
มาเดี๋ยวช่วยยกไปลูกอ่ะหนูหนูเดินไปไหมหนูเดินไปก่อนไป
โอ้ย เด็กน้อยอ่ะ
เดินได้ไหมลูกเดินดีๆนะ
เด็กน้อยเก่ง
อ่ะเดี๋ยวยกไปให้ ไปได้ไหมอ่ะค่อยๆเดินไปลูก อ่าค่อยๆเดินไปเลยไม่ต้องกลัว
<laughs>
เยี่ยม อ่าเยี่ยม
เก่งจัง
ไปลูกค่อยไปนะอ่า
อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมืนั่นแหละ
มเยี่ยมมากเลย
โอ้ยสบาย
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ เออคุณแม่ได้ไหม โอ้ ค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะรับรับแล้วจักรยานก่อน รับจักรยานก่อนอย่าเพิ่งรับจักรยานก่อนอ่า
ใช้ทางนี้ประจำเหรอ แล้วเขาเพิ่งมาปิดวันนี้ป่ะ รปภอยู่ไม่เป็นไร ชั่วคราวชั่วคราว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องปูเราชินละเพราะว่า ไปเจอคอสะพานบ่อย
อืมค่ะ
พอไปปั่น ไป
โอเค
เจอคอสะพานอยู่เรื่อยๆก็เลย รู้สึกจะชินชินกับบรรยากาศแบบนี้ นี่ยังเล็กนะเคยเคยแบบมีน้ำผ่านนะแล้วก็มีไม้แผ่นเดียวอะแล้วก็เดินแอ่นแย่ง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 แบบมันเขาปล่อยน้ำออกทางเนี้ย ทางฝั่งนู้นอะแล้วก็แล้วก็มีมีเขาตั้งนั่งร้านไม้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ <laughs> มีไม้พาดให้แผ่นเดียวเดินนั่งแย่งแล้วน้ำก็ไหลผ่านนะ ก็คือว่าใช้ชั่วคราว อาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เทปูนเทปูนเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไปทางนู้น ก็ตื่นเต้นดี
เต้น
เนาะ
มีความตื่นเต้นขาสั่น
บรรยากาศอืมบรรยากาศสบายๆ
ความตื่นเต้น
ไปดูน้องๆครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาเอานี่พาดก็เสร็จแล้ว อันเนี้ย ตอหม้อ เดี๋ยวเราไปทางนู้น